โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ดูของที่จะเข้าเซิร์ฟไทยไปนะครับแล้วก็มาดูเกี่ยวกับเจ้าตัว skin ที่จะมาใน patch หน้านะครับผมว่าจะมีอะไรแบบว่าน่าสนใจบ้างอย่าง MP40 อุจิวะอะไรแบบใครที่หาเว็บเติมเกมที่ถูกไวเติมได้ 24 ชั่วโมงเพชรไม่แดงต้องนี่เลยนะครับ Thephub เข้าเว็บในลิงก์คำอธิบายมานะครับผมกดเลือก Free Fire เลือกใส่ UID ที่เราต้องการจะเติมนะครับผมเลือกแพ็คแล้วก็เช็ค UID กดยืนยันขึ้นสำเร็จปุ๊บเพชรเข้าปั๊บเติมคุ้มต้องเทพพับเว็บอยู่ในคำอธิบายเลยนี้นะครับผมใครยังไม่ไปดูก็ไปดูกันได้นะครับผมคลิปก่อนหน้านี้จะเกี่ยวกับพวก
ลิงก์
skin ต่างๆนั่นเองเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนนะครับผมว่าคลิปหน้าเนี่ยน่าจะได้ดูพวกท่าเปิดตัวแล้วก็ท่ากดใช้ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยไม่รู้ว่า patch note มันอัปเดตเข้ามาในเกมหรือยังนะครับผมตอนนี้นะเอ้ยมีกิจกรรมนี้ด้วยนะคนดูเนี่ย เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ชั้น 8 นะครับผมมาก่อนได้ก่อนเริ่ม 11 โมงเป็นต้นไปนะครับวันที่ 9 สิงหา100 คนแรกชุดนักแข่งย้อมสีนะครับผมแล้วก็ภายในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมแบบว่าแบ็กก็อตทองที่เราเคยพูดถึงกันไปด้วยนะครับผมแล้วก็วันที่ 10 เนี่ยวันที่ 10 100 คนแรกนะครับผมก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับผมใน patch หน้าก็คือจะเป็นชุดตรีมของ กิจกรรมคืนวิปลาสนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีท่าขี่ไม้กวาดด้วยเดี๋ยววันนี้เรามาดูท่าขี่ไม้กวาดกันด้วยนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นงานแข่งนะครับผมใครจะไปแบบว่างานออฟไลน์ก็เซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับผมวันที่ เริ่ม 11 โมงนะครับผมวันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10 นั่นเองนะครับผมอย่างอื่นก็น่าจะยังไม่มีมาให้ดูนะครับผมสำหรับ patch note ก็เดี๋ยวเรามาดู patch note กันก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปดูในส่วนของท่าเปิดตัวแล้วก็ท่ามหึมาอันใหม่นั่นเองนะครับผมนะอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือจะเป็น patch Booyah แบบนินจาตัวจริงนะครับผมอันนี้ก็เป็นของเกี่ยวกับ คาถานินจานะครับผมแล้วก็เครื่องรางแสงอุสานั่นเองซึ่งคาถานินจาเนี่ยมันก็จะมีทั้งของคัตสึยุนะครับผมหรือว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์แบบว่าน่าจะเป็นคาถาฮิวนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวหอยทากตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบสายฮิวนั่นเองแล้วก็มีคาถานินจาเทพสายฟ้าเหินด้วยนะครับผมแล้วก็นกดินระเบิดของเดอิดาระนะครับผมที่เราได้ดูกันไปนั่นเองแล้วก็มีเงาพันธนาการด้วยนะครับผมของชิกามารุนะครับผมก็มีมาด้วยทางด้านขวาทางด้านบนนะครับผมแล้วก็คาถาเนี่ยมันจะมาเป็นเซตนะครับผมเซตละ4คาถานั่นเองอย่างแรกเลยจะเป็นแถวบนนะครับผมแล้วก็แถวล่างเนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่ 9 นั่นเองนะครับผม 9 สิงหาคมแล้วก็จะมีคาถาเนตรวงแหวนนะครับผมอิซานางิคืนชีพนะครับผมอิซานางิก็เหมือนกันการทำแบบว่า เวลาเราขิดแล้วก็กลายเป็นภาพลวงตาแบบเราไม่เคยขิดอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเกราะทรายของกาละนะครับผมแล้วก็คาถากระดาษของโคนันด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นเครื่องรางแสงอุษานะครับผมจะมีนกของเดอิดาระนะครับผมมีเป็นอิทาจินะครับผมอิทาจิเทวีสุริยาแล้วก็ของคิซาเมะแบบที่เราดูกันไปเลยนั่นเองแล้วก็วันที่9เนี่ยเป็นเทนโดเพนโคนันแล้วก็เคียวสามเล่มของฮิดันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็น gameplay นะครับผมก็จะมีโซนพระจันทร์นะครับผมโซนพระจันทร์ตัวนี้เลยแล้วก็มีเป็นเครื่องรางแสงอุษานะครับผมเยี่ยมชมหมู่บ้านโคโนฮะเวลาเพนบุกแล้วก็ ตัวเหยียบเหรียญนะครับผมก็จะเปลี่ยนไปด้วยเป็นสัญลักษณ์โคโนฮะแล้วก็แสงอุษานั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็น gameplay อยู่นะครับผมก็จะมีเป็น airdrop ต้นไม้เทพเจ้านะครับผมเพื่อเปิดใช้งานโหมดพระจันทร์แดงตัวนี้นั่นเองแล้วก็มีคาถานินจาเนี่ยใน 4v4 น่าจะใช้ได้ก่อนนะครับผมแล้วก็ดาวกระจายเนี่ยกลับมาแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็โซนเกิดเนี่ยก็จะมีแสงอุษากับโคโนฮะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการ buff nerf ตัวละครนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาเลยก็จะมีการ buff ลอล่านะครับผมแม่นยำจาก 50% เป็น 60% นะครับผมแล้วก็อันวาโล damage grenade นะครับผมจาก 20% จะเป็นเพิ่มเป็น 25% แล้วก็ตัวที่ nerf เพิ่มเข้ามานะครับผมจะเป็นซานติโน่นะครับผมเมื่อร่างปลอมอยู่สูงกว่า 10 เมตร จะไม่สามารถ teleport กลับไปที่ร่างปลอมได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ปรับสมดุลก็ตามนี้เลยนะครับผมมี AC บวกลั่น 5% damage 20 นะครับผมโบนัสความเสียหายนะครับผมโจมตีต่อเนื่อง 20% นะครับผมแล้วก็ ไบสันแม่นยำบวก 10 นะครับผม AN แม่นยำบวก 10 แล้วก็เจ้าตัวเพิ่มช่องการติดตั้งนะครับผมปากปืนแล้วก็พานท้ายนะครับผมสำหรับ M249 แล้วก็ M60 ด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าใส่เก็บเสียงไม่ได้นะครับผมใส่ปลายได้แล้วก็ใส่ท้ายได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ M590 นะครับผม damage ขั้นต่ำบวก 15% แล้วก็ลบ reload นะครับผมออกไป 20% นะครับผม reload ช้าแต่ว่าเจ้าตัว M590 เนี่ยเหมือนว่าจะเปลี่ยนด้วยนะครับผมตอนแรกมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับการลั่นนะครับผมแต่ว่านี้ก็เป็นการปรับมาใหม่นะครับผมเป็น damage ขั้นต่ำเนี่ยบวกอีก 15% นะครับผมแล้วก็ลบ reload ออกไป 20% นะครับผมแล้วก็ VSK นะครับผม จะเล็งยากขึ้นนะครับผมจะเป็นเล็งเหมือนกับพวก snipe ทั่วไปเลยแล้วก็ระยะเนี่ยจะบวกขึ้นอีก 10% นะครับผมระยะ damage นั่นเองแล้วก็ nerf นะครับผมจะเป็น Barrett นะครับ damage ต่อ Ice Wall ลบ 15% นะครับผมแล้วก็ โม่คู่นะครับผม damage ลบ 10% แล้วก็ความเสียหายต่อเกราะของปืนไฟเนี่ยก็จะเป็นลบ 50% เลยนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้ครับผมสำหรับ patch note ที่อัปเดตมาเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของใหม่กันเลยนะครับผมก็คือจะเริ่มกันที่ท่าเปิดตัวของอิทาจินะครับผมขอบคุณคลิปจากเดฟ e x t r FF เช่นเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ชุดจริงเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับชุดเพนนะครับผมท่าเปิดตัวของอิทาจิก็คือจะสามารถค้างได้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นท่าเปิดตัวของ Free Fire X ถังซานนั่นเองนะครับดูฮะ โอ้โหอย่างเท่ครับผมเป็นท่าเปิดตัวนะผมมีค้อนนะครับผมแบบนี้เลยแบบอลังการงานสร้างมากๆนะผมแล้วดูท่าตอนชนะก็คือแบบเท่มากๆนะครับผมของตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดิมเลยนะครับผมสำหรับตัวถังซานเนี่ยผมบอกตรงๆขอยอมรับเลยว่าไม่ค่อยได้ดูจริงๆนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็อันนี้เป็นท่าเปิดตัวของคืนวิปลาสนะครับผมก็เป็นเซตเดียวกับที่เขาเอามาให้ในงานเกมวันที่10นั่นเองนะครับผมเป็นเซตเดียวกันเลยอันนี้เป็นท่าเปิดตัวนะครับผมจะเป็นเหมือนกับตู้ล็อกเกอร์นะครับผมแล้วก็มีแบบปีศาจอยู่ข้างในอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะก็มีท่าเปิดตัวประมาณนี้นะครับผม3ท่าด้วยกันเนาะ เป็นของอิทาจินะครับผมของถังซานแล้วก็ของกิจกรรมคืนวิปลาสนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นท่ามหึมาอันใหม่นะครับผมเป็นซูซาโนะโอะของมาดาระนั่นเองบอกเลยว่ามันมหึมาจริงๆนะครับผมมหึมามากๆดูเอฟเฟกต์ก็คือแบบเยอะกว่าเจ้ากบแบบเยอะมากๆเลยดูฮะอันนี้เป็นการกดใช้นะ ดูครับผมโอ้โหเป็นเมืองเลยครับเนี่ยดูดิโอ้โหใหญ่มากๆนะครับท่ามหึมาอันนี้ก็คือแบบ สุดกว่ากบแน่นอนนะครับผมท่าซูซาโนะโอะของมาดาระอันนี้เป็นท่ามหึมานะครับผมอันนี้เป็นคาถาไฟนะครับผมนี่ลูกบอลเพลิงยักษ์นะครับผมของอิทาจิแล้วก็ของซาสึเกะนั่นแหละนะครับผมคาถานี้ก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับผมนี่ประสานอินประสานอินแล้วก็อันนี้เป็นเทพสายฟ้าเหินนะครับผมของมินาโตะนั่นเองนะครับนี่เป็นท่าที่ใช้กับโอบิโตะใช่ไหมที่แบบตอนบุกโคโนฮะที่ใช้ก้าวหางนะครับผมที่แบบควบคุมก้าวหางอะไรแบบนี้ตัวนี้เป็นท่ากดใช้นะครับผมของโซแลนหรือว่าถังซานนั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่าเนี่ยสามารถน่าจะค้างได้ด้วยนะตัวนี้นะครับผมนี่อย่างเท่นะครับมีอีกท่าหนึ่งด้วยโอ้โหท่านี้โคตรเท่นะครับผมค้างได้นะตัวนี้ อุ้ยเท่จริงครับเท่จริงน่าจะมีหลักๆอยู่2อย่างนะครับผมก็คือมีค้อนกับเป็นวงๆรอบตัวแบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นท่าเกี่ยวกับกิจกรรมพวกดิวลี่นะครับผมท่าแบบว่า ท่าแบบไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมไม่ค่อยได้มีเซตอะไรมากนั่นเองก็เป็นท่าแบบปั่นๆตีกอง4อันอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยมีอะไรแล้วท่าก็สามารถค้างได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้เป็นท่าของเจ้าตัวกระต่ายเซตใหม่นะครับผมท่าของกระต่ายเซตใหม่ก็จะเป็นเหมือนกับหูบินคอปเตอร์ไม้ไผ่อะไรแบบนี้เลยนะครับท่าค่อนข้างที่จะปั่นนะครับผมแล้วก็ค้างได้ด้วยนะท่าตัวนี้นะครับนี่เป็นท่าเกี่ยวกับเซตกระต่ายอันใหม่นั่นเองนะครับนี่ค้างได้หมุนได้แบบนี้เลยอันนี้เป็น ท่าเกี่ยวกับคืนวิปลาสนะครับผมหรือว่าไอ้ท่าไม้กวาดที่จะมีในงานเกมวันที่10นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นท่าที่กดแล้วสามารถวิ่งได้กระโดดได้เหมือนกับท่าพวกเสิร์ฟอาหารหรือว่าท่ารถเลยนั่นเอง ก็จะมีเอฟเฟกต์ออกมาแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นท่าคู่นะครับหูย Blade from Heart นะครับผมดึงออกมาจากหัวใจเลยตัวนี้ เท่มากๆนะตัวโอ้โหท่าตัวนี้เท่จริงๆนะครับผมเป็นท่าคู่นะดูฮะ โอ้ยแล้วคือใครจะแบบ stop ไว้เป็นท่าคู่ก็ได้นะ ก่อนที่แบบจะดึงออกมานะครับผมก็คือแบบโรแมนติกเลยท่านี้นะครับผมแล้วก็นี้ก็เป็นการแบบท่าดู map อะไรแบบนี้นะผมเป็นท่าแถบม่วงนะผมไม่ค่อยแบบหวือหวาเอฟเฟกอะไรมากมายนะครับผมก็เป็นท่าดู map ปกติเลยเป็น map เกาะสวรรค์นะครับผมน่าจะใช่นะ <laughs> ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผมเป็น map อะไรเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็มี ท่าของมะเขือเทศนะครับผมท่านี้ก็เป็นท่าปกติเลยนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะคือท่าเด็ดๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงช่วงแรกหมดเลยนั่นเองท่าหลังๆมาก็จะเป็นแบบพวกแถบม่วง แถบฟ้าอะไรแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้เป็นท่าแบบว่า สัญลักษณ์มือนะครับผมภาษามือนั่นเอง และนี่เป็นท่ากระต่ายเช่นเดียวกันนะครับผมท่าของตรีมกระต่ายอันใหม่เลยนั่นเองอย่างที่รู้กันนะว่าถ้าไอ้เจ้าตัวตรีมกระต่ายอันใหม่เนี่ยมันมีหมัดด้วยนะครับผมใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็ไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็เหมือนว่าจะมีโทก้อนเข้าไทยด้วยนะครับผมก็อยากให้เก็บกันไว้เพราะว่าใน patch หน้าเหมือนว่าโทก้อนมันจะปรับมาด้วยนะแต่ว่าใน patch note เนี่ยมันไม่มีบอกนะครับผมสำหรับโทก้อนอัพนะแต่ว่าก็ต้องรอดูกันว่ามันจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะนี่เป็นท่า Flaming Heart นะครับผมเป็นท่าที่อยู่ในขั้นของเดือน สิงหาคมนั่นเองหรือว่าเดือนหน้านะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็อันนี้เป็นท่าของเดือนตุลาคมนะครับผมเพราะว่ากันยาไม่มีเนาะอันนี้เป็นท่าของเดือนตุลาคมนะครับผมก็จะเกี่ยวกับฝนสายฟ้าฟ้าผ่าอะไรแบบนี้นะครับผมนี่สามารถแบบ กดปุ๊บแล้วก็ดึงปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนเป็นแดดออกได้เลยนะครับผมมหัศจรรย์มากตัวนี้นะครับอันนี้เป็นท่าคาวบอยนะครับผมนี่ตรีมคาวบอยอย่างเฟี้ยวนะท่าตัวนี้ น่าจะมีเสียงด้วยนะท่าตัวนี้นะครับผมก็อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกของใหม่ๆนะครับผมที่อยู่ในหมวดของท่าทางนะครับแล้วก็ท่าเปิดตัวรวมถึงท่ามหึมาด้วยนะครับผมบอกเลยว่ามันมหึมาจริงๆนะครับผมสำหรับ Free Fire X Naruto บทที่ 2 เป็นท่าเชิญซูซาโนโอะของมาดาระนั่นเอง อันนี้เป็นท่า peak point นะครับผมทำไมมันดูแปลกๆมันมีสัญลักษณ์อะไรด้วย น่าจะมีชื่อด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมแบบโชว์ชื่อด้วยอะไรแบบนี้เนาะอ่ะน่าจะใช่นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับของที่จะมาใน patch หน้าในหมวดของท่าเปิดตัวแล้วก็ท่ากดใช้นั่นเองนะครับและสำหรับใครที่จะเติมรอนะครับผมก็เทพพับเลยนะครับลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบท 2 ถังซานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมใน patch หน้าที่จะมาบอกเลยว่าของเยอะมากๆเทพพับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยไปเติมกันได้นะครับเติมปุ๊บเข้าปั๊บเลยไอตัวที่ผมบอกว่าจะให้ชุดบาวันหนึ่งคนใช่ไหมก็เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมดูไม่ทันจริงๆนะครับผมนะโอเคก็ให้เวลาแล้วกันนะครับผมไปกดไลค์คอมเมนต์ใคร top เมนต์ก็เอาไปเลยนะครับผมในคลิปนั้นเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บ